Detox Treatment ค่ะ ซึ่งฟื้นฟูสภาพผิวให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แล้วก็ป้องกันในเรื่องของมลภาวะจากแสงแดดแล้วก็ฝุ่นควันค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้นะคะ อีฟมีปัญหาผิวที่กังวลใจก็คือผิวหน้าตัวเองอะดูหมองคล้ำขึ้น แล้วก็รูขุมขนกว้างขึ้น ก็เลยอยากจะหาคลินิกเพื่อที่จะมาบำรุงแล้วก็ดูแลมันค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ คนที่อยากจะมาดูแลผิวหน้า หรือต้องการคำแนะนำนะคะ ก็มาที่ Naholic Clinic ได้นะคะ